สวัสดีครับ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับก็จะมา unbox นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สั่งตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ ก็ได้นี่ตอนนี้เลย เพิ่งไปรับมาเลยนะครับ เมื่อเช้าก็จะมา unbox ให้ดูว่าฟอนสั่งอะไรไปนะครับ แล้วถ้าเราเปิด เปิดเขาเรียกอะไร unbox หน้าตู้แบ็คพิงนี้ก็คือ โอเค น่าจะเป็นของน้องๆแบ็คพิงนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่ของน้องลิซ่านะทำไมจะเป็นอย่างนี้อ่าฟอนต์จะบอกอ่ะ อันนี้ฟอนต์สั่ง photobook นะครับ ของน้องลิซ่านะครับ ศูนย์สามสองเจ็ด เวอร์สอง เพราะว่าฟอนต์ยังไม่มีเวอร์สองนะครับ ฟอนต์มีแค่เวอร์สาม เวอร์สามอยู่ในตู้ แล้วก็สั่งเวอร์สี่มาด้วย ตามหาเวอร์หนึ่งอะหาไม่ได้ อยากได้เวอร์หนึ่งอะ อันแรกนะครับ แล้วก็มาให้ดูการ์ดที่แถมมาให้เนาะทำไมการ์ดให้เยอะจังอ่ะ ฟอนว่าให้เยอะนะ อุ้ยงงๆอ่ะ นี่นะครับ การ์ดแรก น่าจะเป็นโฮโลแกรมนะ นี่นะ นี่ใส่หมวกซีลีน น่าจะเป็นเพลง Shut Down ที่เป็นหมวกซีลีนนะครับ นี่เห็นปะอย่างนี้อย่าง นี่ ข้างหลังก็จะเป็น Lisa Photobook ศูนย์สามสองเจ็ดแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน คล้ายๆโพลารอยด์อ่ะ เห็นปะก็คือรูปนี้แหละเนี่ย รูปนี้ที่เป็นโฮโลแกรมนะครับ รูปนี้กับรูปนี้คู่กัน นี่ของ Shut Down โอ้ย ลองฟัง อันนี้จะเป็นเพลง Pink Venom นะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ก็แกะเวอร์สองก่อนไหม อันนี้เป็นเวอร์สองนะครับ นี่เวอร์สอง แล้วถุงซีลอันนี้มาเนี่ย มีรูปน้องลิซ่าอย่างเงี้ย ไม่อยากทิ้งถุงเลยอะไม่ทิ้งหรอกเก็บ ดูก่อนดิ ว่าเป็นที่ถุงหรือว่าอยู่ข้างใน ทุกคนอยู่ที่ถุงจริงด้วยอะเนี่ย อยู่ที่ซีลอะ โอ้ my god ไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องเก็บไว้ อันนี้จะเป็น ศูนย์สามสองเจ็ด นะครับ ของลิซ่า เมื่ออันนี้เป็นเวอร์สองนะครับ พอน้องออกมา หาแรกไม่เจอ โอ้ คือหนามาก ประเด็นหลักคือเราจะมาหาดูของ ไอ้รูปนี้คือชุดอะไรอ่ะ ดูดิ ใสๆ มันไม่เคยเห็นน้องใส่เลยอ่ะ หาก่อน เฮ้ย เวอร์สองมันคือเพลงอ๋อ อันนี้หรอ เหมือนช่วงเป็นเพลงของ โอ้ย ชุดนี้ก็ดีจังเลยอ่ะ ดูดิ น่า อันนี้ไม่เคยเห็นนะ หรือว่าอาจจะเห็นผ่านๆตา แต่อยู่ในช่วงพาด้าหรอ ทำไมชุดนี้เหมือนชุดพาด้าที่น้องใส่ไปนี่เลยอ่ะ เนี่ย ที่น้องใส่ อ๋อไม่ใช่ น้องขึ้นปกนิตยสารนี่ ท่าเนี้ย หลังฟ้องไม่เอาลูก ดู อุ๊ย เป็นช่วงเพลงอันนี้ด้วยเหรอ อุ๊ย อันนี้ก็ดีนะ นี่ เป็นสติกเกอร์ แล้วก็มีที่คั่นด้วย ไอ้หน้าเปล่าๆคืออะไรเหรอ ที่เป็นหน้าเปล่าๆ อันนี้เพลงอะไร ชัตดาวน์ ไม่ใช่ดิ เพลงอะไรนะ Love Sick Love Sick Girl เฮ้ย พี่จีซูด้วย ลิซ่าน่าจะเป็นคนถ่าย ทำไมความรู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นภาพต่อๆกันเนาะ เห็นไหม มันออกเห็น โอเค มีพี่จีซู นี่ไง เพลง Love Sick Girl จริงด้วย อันนี้เพลงอะไร เนี่ย Love Sick Girl ปล่อยมาคู่กับ How You Like That หรอ จริงด้วยนะ ปล่อยคู่กับ How You Like That ก็จะ อืม ชุดนี้น้องคือดูดีมากเลยอ่ะ เนี่ย ชุดเปิดตัว How You Like That คือแบบ ซีรีนชุดสวยนะ พูดถึง อันนี้งานบุการี อันนี้นิตยสาร อะไรสักอย่าง อืม จบ จบแค่นี้ของเวอร์สอง เดี๋ยวรูปนี้ดิรูปนี้น่ารักแบบ เป็นแบบไอ้เจ้าเด็กอะเจ้าเด็กน้อยอะ โอ้เล่มนี้คือแบบ อันนั้นเล่มสองใช่ป่ะคือแบบใสๆมากเลยเล่มนี้เปิดมาที่อันแรกก็คือแบบ อืมหืมจึ้งนะ เนี่ยลิซ่าหนูจึ้งกันไปลูก ช่วงนี้ลิซ่าคือแซ่บนะ จริงๆไม่เป็นไรอ่ะ แป๊บนึงนะขอดูนี้ด้วย อ๋อเราได้ของแถมอะไรมาด้วย เราใส่มาในซองเลยนะอันนี้เป็นซองซองน่ารักมาก นี่ได้รูปนี้ของน้องลิซ่านะครับนี่ ศูนย์สามสองเจ็ด ลิซ่าศูนย์สามสองเจ็ด นี่ครับ นี่คืออะไรอ่ะ สติกเกอร์ อันนี้เป็นลิซ่ามโนบาลสติกเกอร์ รูปนี้เหมือนแบบภาพแบบว่าภาพในหนังสือเรียนอะ จริงๆโฮโลแกรมอะไรอันนี้ไม่โฮโลแกรม ราลิซ่ามโนบาล เลิศหนาหรือ หาก่อนหาของ หาของแถม โอเค เอาเปิดให้ดูสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยดูนะเวอร์สองอาจจะมีโอ้ยทุกคนเห็นแล้วแหละเพราะว่ามันนานแล้วไงสองปีที่แล้วอะอันนี้คือเวอร์สี่ล่าสุดซึ่งก็เพิ่งวันเพิ่งได้นะ เพิ่งได้วันนี้เลยก็น่าจะพร้อมๆทุกคนแต่ฟอนก็พีเร็วนะเหมือนพีแบบพีแรกๆเลย อืมเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าอายไลเนอร์น้องเป็นแบบเนี้ยเห็นปะ ทุกคนเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะเนี่ยข้างนี้กับข้างเนี้ย เป็นแบบว่าเนี่ยชุดของ Pink Venom คือชอบชุดนี้ที่สุด มันไม่เหมือนชุดอะเข้าใจปะ มันแบบว่าชุดมันเวอร์ดีอะ อืม นี่ แอปเปิลดำ แอปเปิลดำ ลิซ่าขัดจริงๆไหม ชิ้นนกลายงูวูวูอเล็กซานเดอร์แวง ชุดนี้ไม่มีเอ็ม วีนะแต่เวอร์นะ ชุดนี้คือเวอร์ ปกติไม่เปิดให้ใครดูขนาดนี้นะ เพราะว่าปกติที่แบบได้ photobook แต่ละอันมาแล้วไม่เคยเปิดดูนะ ดูนี้ดิ ได้ดูมั่งอ่ะ ไม่เคยดูเลยอ่ะ เหมือนซื้อมาแล้วเก็บไว้ มี shutdown แล้ว มา shutdown แล้ว ก็คือเว้าหลังไปเลยจ้า ชุดโตมาก สวยเนาะ ลิซ่าคือสวยมาก แม่นางอิซาเบลล่า ที่ไหน เฮ้ย ชุดนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่เคยเห็นอ่ะ ดูดิ โอมากนะ ลิซ่า เนี่ย ชุดนี้คือดีมากเลยนะ แต่เห็น เห็นแค่หน้าใน เอ็ม วี อ่ะ ผมแบบนี้นึกถึงตามร้านทำผมแบบว่าของผู้หญิงสมัยก่อนเลยอะ เห็นปะ แบบว่าจะเป็นร้านแบบว่าร้านทำผมผู้หญิงชอบมีนิตยสารแบบเนี้ย ผมที่แบบว่า คนไม่ทำจริงอะหมายถึงว่า คนธรรมดาไม่ไม่สามารถทำอะทำอยู่บ้านอย่างเงี้ย แล้วเราแบบเป็นชาวบ้านอะ นี่เครื่องหู ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ก็เป็นรูปวิวแล้วเดี๋ยวจะเปิดภาพวิวจะเป็นพันหุ้ยมีรูปน้องลูกน้องด้วย กินไหม นี่ดิ เจ้าแมว อันนี้ไม่รู้ว่า ว่าน้องชื่ออะไร นี่ก็เป็นโอ้ยน้องถ่ายสวยอยู่นะ นี่น้องถ่ายเองเลยเฮ้ยดูรูปนี้ดิชอบอ่ะเขาน่าจะให้นี่นะเขาเรียกอะไรโปสการ์ดนะ ใช่โปสการ์ด ที่แผ่นใหญ่ๆมันเรียกว่าอะไร เออสวยแบบรูปเมื่อกี้ ถ้าใส่กรอบน่าจะสวยมาก ปารีสคือบ้านของน้อง ดูดิ คือน้องชอบมากเลยอะ ปารีส อืม ชุดนี้ไม่เคยเห็นอีกแล้ว ดูนี่มางานมัน มาวันเกิด ต้องเวอร์ขนาดนี้ไหมนี่ ยังไงล่ะเนี่ยแหละ ลูกสาวฉันเอง สวยแซ่บ ใส่บิกินี่หรือเปล่า สืบก่อน อืมลิซ่าใส่บิกินี่เลยอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่มีไอเนี่ย เขาเรียกอะไร ชูชีพก็คือ จี้ เรียกว่าที่ อืม ชอบความธรรมชาติของน้องแบบนี้มาก ดูดิ น่ารักเนอะ เขาเรียกว่าเหม่อยังสวยเลย จบแล้ว ก็ unbox แค่นี้แหละ ว่าได้แล้วของ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฟอนด้วยนะครับ แล้วฟอนก็จะตามล่าหาเวอร์หนึ่งมาให้ได้ ก็มีทั้งหมดสามเวอร์ชันนะคะ ขาดเวอร์ชันหนึ่ง ดู สอง สาม สี่ นี่ อ๋อหนัก